สวัสดีครับพบกับช่องน้าเอ๊ะคนบ้านทุ่งนะครับมื้อนี้น้าเอ๊ะก็มา ดักหนูตามคำเรียกร้องของเจ้าของนาเพิ่นนะครับ ซึ่งนี่เป็นกะพื้นที่ของเจ้าของนาเพิ่นนะครับ ทั้งหมด 70 ไร่นะครับ เพราะว่าเจ้าของนาเพิ่นเอิ้นผมให้มาพาทีมงานมาดักหนูแน่คุณนะครับพี่แอดนะครับ เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ พอดีเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่แล้วก็เพิ่นเป็นคนที่ดักหนูเก่งพร้อมนะครับ ผมก็เลย สิมาดักกัน กะ รอเบิ่งผลงานปลาเขาเขียวๆนี่ครับ ห้างหนูกับพ่อมีอยู่ครับ พี่น้อง แม่เป็นหลาย โดยการมื้อนี้ผมสีดักบ่วงนะครับ เพราะว่าผมเริ่มสีมี สนุกกับบ่วงแล้วครับ เวลาหนูถือเนี่ยผมว่ามัน เก็บในหนูได้พร้อมครับ โอเคครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมหลัง กดติดตามกดไลค์ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานเลยนะครับ ไป พี่น้องเอ้ย อดทายบ่ได้ตรงนี้ กัดเข่าเขาเจ้ามุนเดี๋ยวกลับเล็กมาว่างนะครับมองนี้ รู้สึกว่าจะเป็นหนูใหญ่ ครับความหมาย โอ้ย กัดคักกันแน่ โอเคครับพี่น้อง พี่น้องครับ อย่ามันหอดใส่อยู่ หนูถึก นี่ โอ้แต่เป็นของพี่เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับบ่แม่นของผม โอ้งามงามงามครับโอเคพี่น้องผมจัดการไว้เพื่อน ยามกับคืนนะพี่น้อง นะครับ แต้มสวยๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้องถือหมองใดมันแล้วคือ โอ้พี่น้อง โอเคครับถือขาถือขาพี่น้องโอเคครับ พี่น้อง โอ้บ่ค่อยมีแต้มนะครับ โอ้ติดเอวด้วยครับพี่น้อง ตัวงามเลยครับ อีกแต้มหนึงพี่น้อง โอ้สวยๆครับอีกแต้มหนึ่ง โอ้บ่ค่อยมีแต้มพี่น้องมื้อนี้ โอเคครับ นี่อีกแต้มพี่น้อง ฝาติดนะครับตามจำนวนฝาดินโอเคครับพี่น้องจัดการก่อน เฮ้ยพี่น้องยังกระโดดเสือกอยู่นะ ใส่อยู่กลางถนนกระเถือกวันนี้โอ้พี่น้องจัดการอีกแต้มนึงครับขออนุญาตครับ สรุปแต้มนะครับ พี่น้อง อันนี้ของพี่นักเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ อันนี้ของนายเอบ้านทุ่งนะครับ
วันนี้ยอมแพ้ครับ
วันนี้นายเอชนะครับ สรุป ชนะครับผม
ยอมแพ้ครับ
นี่ครับ
ไปกี่ตัว
นับแต้มนะครับ
4 5 6 7 8 9 10 11ตัว โอ้
11ตัว ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ของผมก็ยังไม่หมด
อ๋อ ถือว่าชนะเลย <laughs> โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ สวยๆครับพี่น้อง โอเคครับ ได้เพิ่มอีกเด้อพี่น้อง เออ นี่ ขาวพี่น้อง นี่ครับ โอเค มันๆครับ นี่ก็อีกแต้มหนึ่งนะพี่น้อง ขาว โอ้ ติดกับเหล็กครับ แจ๋ว สวยๆพี่น้อง มันผ่านหลังนี้ลั่นนะครับ หลังนี้ลั่น ไปถึงหลังนี้พี่น้อง อ๋อ ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง สวยๆครับ แก้ว นี่นะครับพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งครับ เห็นปะ โอเค แต้มสวยๆพี่น้อง